เนี่ยครับบรรยากาศปลาหมอคางดำขาดออกซิเจนครับผม นี่นี่นี่ นี่ที่ที่ข้างหลายผมนะครับนี่นี่เลยบรรยากาศปลาหมอคางดำขาดออกซิเจนซึ่งฐานจะบอกว่าไม่มีปลาหมอคางดำแล้วไม่ใช่ครับผม นี่ไม่รู้สักกี่ตันครับ เป็นเล่นี่ พี่น้องช่วยเล่ที่ เมื่อก่อนทำไมรักสิบปีที่แล้วเป็นปลานิ่นล้วนครับ แล้วก็หกปีมานี่ได้เปลี่ยนเป็น ปลาหมอคางดำเนี่ยครับ เป็นเล่ ว่ามันมากขนาดไหนเต็นจะเอาสักกี่ตันครับ เอาอ้วนห้าเส้นมาบานผมแล้วก็รับประกันเอาหกโลมาทุกกันถ้าเคยไม่กี่กลานครับ เป็นเล่ ว่ามันขนาดไหน เล่เองครับพี่น้อง นี่แค่ ช่วงนึง ที่ผมยืนท่ายได้ถึงเป็นเล่นู้โลดลำคลองนี่ประมาณสี่กิโลครับ เป็นเล่ว่ามันมากนัดไหน ถึงนี่ กี่หมื่นตัวเจ้าพอตรงนี้แต่เล่ครับ ที่ก็บอกว่าปลาหม้อคางดำหมดแล้วไม่มีแล้วไม่ระบาดแล้ว ปากนั่งมาเล่ครับตรงนี้ นับนักนี่ครับ ว่ามันสักประมาณไหน แต่ว่าถ้าว่าคนเดียวไปแปรรูปได้มันก็เป็นประโยชน์ครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโทษเพราะในคู่นี้จะไม่มีปลาอื่นแล้วครับมีแต่คางดำล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ว่าตึงตานที่รับผิดชอบกันครับทำเพื่อมันหมดที่นี่ เป็นแหล่นี่อยู่ในคลองสาธารณะแบบนี้ เล่ประมาณนี้อืม เออผมให้เล่แก่ๆประมาณนี้ อืมนี่นี่นี่ ตีแน่นมันวีเนียดแบบนี้ครับ ตัวนี้ทำเปลือยหมดครับ